เชื่อไหมว่า กล้วย เป็นหนึ่งในผลไม้ที่มีทั้งชื่อเสียงในด้านดี และเสียงเตือนในบางแง่มุมไปพร้อมกัน บางคนบอกว่า กล้วยคือสุดยอดอาหารเช้า กินง่าย ได้พลัง แต่บางคนกลับบอกว่า อย่ากกินกล้วยตอนท้องว่าง เพราะอาจทำให้ร่างกายรวนโดยไม่รู้ตัว แล้วความจริงคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบตรงไปตรงมา กล้วยกินตอนเช้าดีจริงไหม และเหมาะกับใคร ไม่เหมาะกับใคร ทั้งที่กล้วยเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์หลากหลาย เต็มไปด้วยสารอาหารจำเป็น เช่น คาร์โบไฮเดรต น้ำตาลธรรมชาติ โพแทสเซียม วิตามิน B6 ไฟเบอร์ แมกนีเซียม กล้วยหนึ่งลูกให้พลังงานเฉลี่ยประมาณ 100 แคลอรี่ แต่ให้ความอิ่มมากกว่าอาหารจุกจิกที่แคลอรี่ใกล้เคียง ด้วยเหตุนี้ กล้วยจึงกลายเป็นผลไม้ยอดนิยมสำหรับ นักกีฬา คนที่ลดน้ำหนัก คนที่เร่งรีบในตอนเช้า เพราะมันสะดวก ปอกเปลือกแล้วกินได้เลย ไม่ต้องเตรียม อาหารกินง่าย ย่อยง่าย ได้พลังทันที น้ำตาลในกล้วยดูดซึมง่าย ช่วยให้สมองตื่น ช่วยระบบขับถ่าย ไฟเบอร์ในกล้วยช่วยกระตุ้นลำไส้ให้ทำงานตอนเช้า อ่อนโยนกับกระเพาะสำหรับคนที่ไม่อยากกินอะไรหนักๆ แต่สิ่งเหล่านี้จะดีจริงหรือไม่ ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง เช่น สภาพร่างกายและสิ่งที่กินร่วมกัน แต่ทำไมหลายคนถึงเลือกกินกล้วยตอนเช้า กินกล้วยตอนท้องว่าง ดีไหม เพราะน้ำตาลในร่างกายพุ่งเร็ว กล้วยสุกจัดมีน้ำตาลสูง และค่าดัชนีน้ำตาลหรือ GI อยู่ในระดับกลางถึงสูง การกินกล้วยล้วนๆตอนเช้า โดยไม่มีอาหารอื่น อาจทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงทันที ร่างกายหลั่งอินซูลินเร็ว พอผ่านไป 2-3 ชั่วโมง น้ำตาลตกลง ส่งผลให้หิวไว อ่อนแรง หงุดหงิด โดยเฉพาะคนที่มีแนวโน้มเป็นเบาหวาน หรือควบคุมระดับน้ำตาลอยู่ ควรระวัง กระตุ้นกรดในกระเพาะ แม้กล้วยจะดูอ่อนโยน แต่สำหรับบางคน การกินกล้วยตอนท้องว่าง อาจกระตุ้นให้เกิดอาการแน่นท้อง เรอเปรี้ยว หรือกระตุ้นกรดในกระเพาะให้มากขึ้นในบางกรณี ไม่อยู่ท้อง แม้กล้วยจะทำให้รู้สึกอิ่มเร็ว แต่สำหรับบางคนกลับหิวเร็วกว่าเดิมภายใน 1-2 ชั่วโมง ทำให้เผลอกินของหวานหรือของจุกจิกตามมาโดยไม่รู้ตัว กล้วยเหมาะกับใครในตอนเช้า นักเรียนนักศึกษา ต้องการพลังงานก่อนเข้าเรียน คนเร่งรีบ ไม่มีเวลาทำอาหาร คนที่ขับถ่ายยาก กล้วยช่วยกระตุ้นลำไส้ นักกีฬา ต้องการน้ำตาลที่ดูดซึมเร็ว คนที่กินร่วมกับอาหารอื่น เช่น ขนมปัง ธัญพืช นม แล้วใครควรระวังถ้าจะกินกล้วยตอนเช้า คนที่มีปัญหาน้ำตาลในเลือด คนที่เป็นเบาหวานหรือมีภาวะดื้อต่ออินซูลิน คนที่มีกรดไหลย้อนหรือกระเพาะอ่อนแอ คนที่ต้องการอิ่มนานๆ แต่กินกล้วยเปล่าๆ เคล็ดลับการกินกล้วยให้ได้ประโยชน์ตอนเช้า จับคู่กับโปรตีน เช่น นม โยเกิร์ต ถั่ว หรือไข่ต้ม เพิ่มไฟเบอร์ เช่น ข้าวโอ๊ต ธัญพืช หรือเมล็ดเจีย เลือกกล้วยที่ไม่สุกเกินไป น้ำตาลจะไม่สูงเกิน ดื่มน้ำอุ่นก่อนกิน ช่วยให้ระบบย่อยพร้อมทำงาน กินเป็นส่วนหนึ่งของมื้อ ไม่ใช่ทั้งมื้อ ตัวอย่างเมนู กล้วย ขนมปังโฮลวีต ไข่ต้ม กล้วย หั่นในโยเกิร์ต ข้าวโอ๊ต เมล็ดแฟลก สมูทตี้กล้วย นม ถั่ว น้ำแข็ง กล้วยชนิดไหนดี ในไทยมีกล้วยหลายชนิด เช่น กล้วยน้ำว้า น้ำตาลไม่สูงมาก มีไฟเบอร์อาหารดี กล้วยหอม รสชาติหวานจูงใจ แต่ควบคุมปริมาณ กล้วยไข่ วิตามินบีสูง แต่รสหวานมาก กล้วยหักมุก แป้งเยอะอาจทำให้อืดท้อง กล้วยน้ำว้าจึงเป็นตัวเลือกที่สมดุลที่สุดสำหรับตอนเช้า สรุป กล้วยไม่ใช่ผลไม้ที่ห้ามกินตอนเช้า แต่ก็ไม่ใช่ผลไม้ที่เหมาะกับทุกคนเสมอไป ถ้าคุณกินกล้วยร่วมกับอาหารอื่น ดี ถ้าคุณกินกล้วยเปล่าๆ แล้วรู้สึกดี โอเค แต่ถ้ากินแล้วหิวเร็ว หน้ามืดหรือแสบท้อง ควรปรับ สิ่งสำคัญคือต้องฟังร่างกายของตัวเอง ไม่ใช่แค่ตามคำแนะนำทั่วไป แล้วคุณล่ะ เป็นคนที่เริ่มวันด้วยกล้วยหรือเปล่า มาแชร์ประสบการณ์กันในคอมเมนต์ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจ รู้ไว้ใช้จริงไว้เลยนะคะ